สวัสดีครับ วันนี้พาเบิ้งมะละกอ พันธุ์ แก้วกลางดงครับ จะตัดแต่งกิ่ง หลายโพด เนี่ย นับได้นะครับนับกอได้นะ หลายเกินไป เลยตัดแต่งกิ่งให้มัน ออกก่อน โอ้มันจะบ่ใหญ่ครับ พุ่นอ่ะ ดู เป็นมันเป็นมะละกอที่แตกกิ่งอะครับ มันหลายโพด ที่บ่ใหญ่ได้นี่ไหม ก็เลยสิตัดแต่งกิ่งมันโป่ง โอ้ย ดูครับไม่ได้ต้นงาม เนี่ยเรามาตัดแต่งกิ่งมะละกอ พันธุ์แก้วกลางดง เนี่ยหลายโพด ครับ ดู เสียดายคือยังนี่ แต่ว่าก็ต้องตัด เพราะว่า คันบ่ตัดมันก็สิบ่ใหญ่ หนึ่งสองสาม เอาไว้จะกินง่ายๆกันแล้วกัน โอ้หักแล้ว ออกครับ ดูครับ แต่เสียดาย แต่ว่าก็จำใจ เพราะมันจะไม่โต เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับว่าผมเสียไว้จะกิ่ง ไม่ตั้งสิพอดี ตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด อู้จำใจต้องตัด จำใจต้องตัดครับ มาตัดกับอะไรโอ้ โอ้ โอ้ โอ้ยเสียดาย เอาไว้กี่ต้นดี ตอนนี้เหลืออยู่สี่ต้น มามามานับเบิ้งนะครับเนาะ กิ่งที่มันแตกออกมา เพิ่งปลูกเป็นครั้งแรกในชีวิต สำหรับมะละกอพันธุ์แก้วกลางดง แต่ว่าปลูกแล้วก็ประทับใจเลย ครั้งแรกในชีวิต ลองดูครับ กิ่งมันอ่ะ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบห้ากิ่งครับตอนนี้ สิบหกว่าแม่นเด้พูดอะสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด เพิ่นว่ามันต้องตัดแต่งกิ่งนะครับเพราะเพราะมันสิบ่ใหญ่ ผมก็เลยจำเป็น แต่ว่าถามว่าเสียดายบ่ก็เสียดาย เนี่ย เสียดาย ลองดูครับ ขนาดเหลือไว้สี่กิ่งได้เนี่ยแต่ว่าที่ตัดใจตัดออกอีกกิ่งหนึ่งอยู่ เลือกเบิ่งกันครับ เนี่ยครับ อืมหนึ่งสองสามสี่ เอาไว้สี่กิ่ง แต่ว่ามันจิก ผมว่าหรือว่ามันจะหลายผลกับบ่รู้ อืมหนึ่งสองสาม แตกเลยนะครับมันแตกมันแตกก่อเลย มันแตกเป็นก่อเลยไหม เนี่ย ต้องได้เอาออกอะครับบ่ออกกับว่าอะไรมันติบ่ใหญ่ อะ ดูครับโอ้ยสมบูรณ์ เอาโตๆนะลูกโตๆนะ เอาอีกจักต้นซะ เอาออกโลด โอ้ดูครับต้องได้ทิมอะ นี่นี่คือต้องได้ทิมด้วยเนี่ย เพราะอย่างวะตี มันหลายตอนนี้ผมตัดสินใจเอาไว้สามต้นครับ เนี่ย เดี๋ยวเสเบิ้งนะครับเด้อ ผมอยากมันบ่ใหญ่ไหม มันต้องเอาไว้ซ้ำนี่แหละซ่อมเบิ้ง เนี่ยครับตัดใจแล้ว ให้โปร่งเลย เอาไว้แค่สามต้นพอ รีใบออก เพราะว่ามันหลายโพด มันถึงบ่ใหญ่ นะไว้สามกิ่ง ต้นเดียวได้จังว่าสิบแปด กิ่งอะครับ ถ้าว่าขันมันใหญ่กว่านี้นะตามที่ผมศึกษามาก็คือ สามารถตอนกิ่งได้นะครับเนาะ ตอนนี้ มันน้อยอยู่ ผมอยากเอาไว้ซับนี่ก่อนเอาไว้จักสามกิ่งเพื่อจะมันแตกออกไปจังสี่ ก็แตกออกไปแล้วอนาคตมันก็จะแตกแตกแหนงขึ้นมาอีกหลายกิ่งนะครับเนาะ ผมจังสิเอาไว้ขยายพันธุ์ ปลูกครั้งแรกก็ชอบมาก แต่เราต้องรอดูผลผลิตนะครับเนาะ รอเบิ่งว่าผลผลิตอ่ะที่ อ่ามันจะให้มาจังแบบไหนเป็นลูกสิเป็นแบบไหนหรือว่าหวานบ่หรือว่าเอาไปเทสส้มตำนี่มันสิแซ่บบ่ ชอบมากครับตอนนี้ครับ นี่คือ อ่าสายพันธุ์มะละกอแก้วกลางดง ที่ ผมทดลองปลูกดู อันนี้อายุยี่สิบมือ ถ้าเบิ่งว่า ถ้ามันใหญ่ขึ้นมานี่ผลผลิต มันจะเป็นแบบไหน ก็รอดูครับผม รายงาน มาให้ เสียอัปเดต เรื่องเล่าของมะละกอแก้วกลางดงให้ให้เบิ้งนะครับเนาะไปเรื่อยๆเป็น อี พี หนึ่ง อี พี สองไปนะครับผมเคยเสนอมาแล้วล่ะเป็น อี พี หนึ่งแล้วอันนี้คือ อี พี สองนะครับเนาะอายุยี่สิบวันครับ นี่ครับ ตัดออกแล้วก็สวยงามนะครับเนาะเหลืออีกสามกิ่งเท่านั้น จงไว้เบิ่งดูครับงามงาม เนี่ยเอาไว้สามกิ่ง มาเบิ่งกันว่าถ้ามันโตขึ้นมาเนี่ยมันจะแตกอีกบ่ ครับนี่มื้อนี้เอาไว้ซับนี้กันครับสวัสดีครับ